ในส่วนของคนที่กำลังรอเรื่องของความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของกฤษฎีกาครับ ซึ่งกฤษฎีกาเนี่ยก็จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเนาะว่าตกลงแล้วเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า สามารถนำเสนอพระราชบัญญัตินี้เนี่ยผ่านเข้าสภาโดยที่ไม่มีใครมาเช็คบิลย้อนหลังได้หรือไม่ ซึ่งแน่นอนครับว่ากระบวนการนี้รัฐบาลจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้แต่ควรเชื่อจ้า เพราะอะไรรู้ไหม เคยเกลมาแล้ว เคยขึ้นศาลรัฐธรรมนูญแล้วโดนตีตกเรื่องของพระราชบัญญัติ สองพันยี่สิบ ที่เป็นรถไฟความเร็วสูงตอนนั้นคุณชัชชาติเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมจำได้ไหม เรื่องของพระราชบัญญัติเงินกู้ที่ผูกพันงบประมาณ สองล้านล้าน แล้วก็โดนตีตกไป โดนร้องไปว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายและศาลรัฐธรรมนูญก็ตีตกไปในที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยก็รัฐบาลก็ต้องใช้บทเรียนครั้งนั้นในการเชื่อกฤษฎีกาครับ